อย่าง ขออยู่อีก5 ปี เราเพิ่งมาอยู่แค่2 ปีเศษ ขออีก5 ปี คนจนจะอยู่สุขสบาย พี่น้องประชาชนจะ มีกินมีอยู่สุขสบาย มาปี 2564 ครบ 5 ปีตามที่นายประยุทธ์ได้กล่าว ประชาชนอดอยากอดแดก หา เช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าไม่พอ นี่คือประเด็นคำถาม แล้วหนำซ้ำจะขออยู่อีก 5 ปี ผมก็ไม่รู้ว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาโกหกตอแหลอะไรกันไปแบบนั้นประชาชนเขาไม่ได้กินยากนะครับ อ๋อ4 เม็ดร้อยถูกต้องครับ ถูกมากเลยนะครับ นี่คือคำถามของช่องศักดินาเสื้อแดง ต่อรัฐบาลนายประยุทธ์จันทร์โอชาต่อตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ๋อโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตัวเองถูกต้องครับ นี่คือการตั้งคำถามว่าทำไมประเทศไต้หวันนั้น จับเฮโรอีนบริสุทธิ์ 446.8 กิโลกรัม ก่อนหน้านี้ในเมืองไทยยาบ้ากี่ล้านเม็ด รถ6 ล้อ นะครับ คว่ำ รถบรรทุก 18 ล้อขนยาบ้า มันมาอะไรนักหนา นะครับ ผมนี่คือการตั้งคำถามของ ช่องศักดินาเสื้อแดง อยากถามดูว่า มันอะไรกันแน่ นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้เมืองนี้ ทำไมยาเสพติดนั้นเยอะ มากมายก่ายกองปานนี้ นโยบายของนายประยุทธ์จันทร์โอชา มันเป็นการตลกตะแลงหรือเปล่า นะครับ หนำซ้ำหนักไปกว่านี้นะครับ พรรคพลัง ประชารัฐนำโดยนาย ประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ โดยนายประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้ออกนโยบาย1 ตำบล 20 ล้านนะครับ1 ตำบล 20 ล้าน แล้วก็ ครอบครัวบัตรเครดิตครอบครัวเกษตรกร ครัวเรือนละ 50,000 บาท ผมก็ไม่ทราบว่า คนออกนโยบายหมายความว่ากะไร พรรคพลังประชารัฐปัจจุบันโดยการนำของนายประวิตรวงษ์สุวรรณ กับพรรคพลังประชารัฐในอดีตใช่พรรคเดียวกันไหม นี่คือคำถามนะครับ นี่คือคำถาม นะครับ นี่คือคำถาม พรรคพลังประชารัฐในอดีต นะครับที่เลือกตั้งแพ้พรรคเพื่อไทยแต่รวบรวม เราสสคะแนน ปริ่มน้ำ บัตรเขย่ง คะแนนดิดดิ้นได้นะครับจนกลับเข้ามาเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วก็รวบรวมสสเหล่านั้นจัดตั้งรัฐบาล ทั้งที่เลือกตั้งมาแพ้ ไม่ว่านโยบายแรงงาน425 บาทจบอาชีวะเดือน 18,000 จบปริญญาตรี 20,000 บาท ข้าวหอมมะลิ 18,000 ข้าวเจ้า 12,000 อ้อย 1,000 ยางพารา65 ปาล์ม5 บาท มันสำปะหลัง3 บาท ตั้งครรภ์รับ 3,000 ค่าคลอดลูก 10,000 ค่าดูแลเด็ก 2,000 ได้รับจนถึง6 เดือนนี่คือนโยบายของพรรคพลังประชารัฐ ที่หลอกลวงพี่น้องประชาชน แล้วเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาคะแนนเขย่งบัตรเขย่งคะแนนปัดเศษ จัดตั้งจนได้เหี้ยตัวโตคือนายประยุทธ์จันทร์โอชามาบริหารประเทศ เกิดความชิบหายวายวอด แล้วตอนนี้พรรคพลังประชารัฐออกนโยบายออกมาลักษณะนี้พี่น้องประชาชนจะเชื่อมั่น ในคำพูดของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ นี่คือคำถามของผม ถามไปยังผู้ที่ออกนโยบาย ถามไปยังพี่น้องประชาชนแฟนเพจว่า ท่านคิดว่า จะเชื่อ